กลับมาชมสกูตเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดของ Honda นะครับ X-ADV นะครับ เป็นสกูตเตอร์แนว Adventure นะครับ ที่สามารถใช้งานในเมืองได้ด้วย แล้วก็ลุยไปบนทางออฟโรดได้ด้วยนะครับ เครื่องยนต์ เจ็ดร้อยกว่า cc นะครับ ราคาเปิดมาที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ ล้อหลังใหญ่นะครับยางสำหรับเอาไว้ ลุยได้แบบ Dual Sport ทั่วไปนะครับ On และ Off Road